สวัสดีครับ เทพคอยนะฮะกลับมาพบกันกับ การสอนเขียนบอทที่ FTX Quant Zone นะครับ ตอนที่ 2 ตอนที่แล้วเราได้แนะนำนะครับว่า ในตลาดมันมีบอทอะไรบ้างนะแล้วแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะฮะก็พอเข้าใจเบื้องต้นแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เทปที่ 2 เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของ การทำงานเบื้องต้นนะครับของ Quant Zone ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ คุณก็ เข้า FTX นะฮะแล้วก็สมัครผ่าน ref ของผมด้วยนะครับใครๆดูเข้ามาแล้วก็ ผมจะมี referral link อยู่นะครับ ก็อย่าลืมสมัครผ่าน ref ของผมกันด้วยเนาะถือว่าเป็น ค่า เขาเรียกอะไร เป็นค่าตอบแทนที่ผมอุตส่าห์นั่งทำเนื้อหามาให้พวกท่านดูกันฟรีๆแล้วกันนะผมก็ขอแค่นั้นแหละไม่ได้อะไรหรอก นะครับ จริงๆท่านสมัครก็มีข้อดีด้วยนะเพราะว่า ก็จะได้ลดค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ตอนนี้ FTX เนี่ยมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งด้วยคือ ค่าธรรมเนียม มันฟรีนะครับของคนที่ตั้ง Limit Order นะฮะคนที่ไม่ได้ตั้ง Limit Order ตั้ง Market Order ก็จะไม่ฟรี แต่ว่าก็ถูกอะ่ะ รู้สึกจะไม่เท่าไหร่เองนะ 0.06 เองมั้งนะครับ ฟรีเนี่ยลองไปดู เนี่ย 0.07 นะครับ ถ้าคุณ สมัครผ่าน ref ผมก็จะเหลือ 0.6 กว่า 0.06 กว่าๆนะ ถูกจะตายนะ ถูกกว่าที่อื่นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาใช้กันเถอะ นะ Binance แพงมากเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้มาดูนะครับ Quant Zone เข้าตรงไหนนะ นี่นะครับ เมนูซ้ายข้างบนนี้ แล้วก็กดมาที่ Quant Zone นะครับ จริงๆก็แนะนำกันไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วก็เลือก Get Start นะครับ เริ่มยังไงดีนะอันนี้ก็เป็นหน้าจอของเขานะฮะเริ่มเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะว่าหลักการของมันเป็นยังไงนะ จริงๆไม่มีอะไรก็ create new rule นะครับ create new rule มาก่อนนะครับ ก็ new rule ก็จะมีชื่อนะครับ ชื่อของ rule นะฮะแล้วก็ trigger นะครับ action action ทำอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการของมันนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดู กลับมาดูนะครับ เราดูแค่ 3 ตัวนี้ไปก่อน หลักการของมันนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือ มันจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นโปรแกรมเป็น loop นะครับ ของ Quant Zone เนี่ย นะ loop หนึ่ง loop ละ 15 วินะครับ ที่มันบอกไปนะครับ loop หนึ่งมันทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างแค่ action เดียวมาก่อนนะฮะ action เดียวก่อน action เมื่อกี้ที่เราเห็นเราจะมี trigger ใช่ไหมครับ แล้วก็ TIWGR ถูกเนาะเขียนผิดป่ะไม่รู้ แล้วก็ เงื่อนไขนะฮะก็ trigger เนี่ย มันจะมีแค่ 2 ค่าคือ true นะครับ กับ false นะฮะตรงนี้คนที่ไม่เคยเรียนเขียนโปรแกรมมานะครับ ก็อาจจะงงเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้าใครไม่เคยเรียนก็ไม่เป็นไรนะ ลองดูดูไปก่อนแล้วกันนะครับ trigger ก็คือไม่มีอะไรหรอก คือเงื่อนไข if อะนะอันนี้คือ if แล้วคนเขียนโปรแกรมมาก็แค่ if ไม่แค่นั้นแหละ เป็น if statement นะครับ ถ้า if เป็น true นะครับ ก็ค่อยไปทำ action นะครับ ถ้าเป็น false ก็ไม่ทำอะไรนะครับ ไม่ทำอะไร ก็ไม่ทำอะไรนั่งเฉยๆไปนะครับ action มันจะทำ action ที่ 1 action ที่ 2 นะครับ อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันวน loop นะครับ สมมติโปรแกรมมันวน loop นะฮะครบ 15 วิ มันก็จะมาเข้าเงื่อนไข มันก็เช็ค if ก่อนเลย ใน if มีเงื่อนไขตรงหรือเปล่า ถ้า true นะฮะ ก็ไปทางนี้นะครับ ถ้า false ก็ไปทางนี้นะมันก็วนเช็คไปเรื่อยๆ เช็ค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 นะครับ อันนี้คือ basic นะ คือเบื้องต้นของมันเลยหลักการของมันนะครับ มันจะไม่เหมือนโปรแกรมที่ เราเขียนเขียนกันที่แบบ run แล้วมันก็ทำมันมารออันนี้มันเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆตัว interrupt อะถ้าใครเรียนโปรแกรมมานะ มันก็จะแบบวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ เช็คถ้าตรงเงื่อนไขก็ทำทีนี้เนี่ยนะฮะ ใน Quant Zone นะครับ คุณไม่ได้มี if แค่ if เดียวอ่ะมันจะมี คุณสามารถสร้างได้หลาย trigger นะครับ แต่ละ trigger มี true false แยกของตัวเองนะครับ true false แยกกันไป true false true false ไปเรื่อยๆนะครับ infinite สมมติคุณสร้าง rule name นะฮะ rule name คุณชื่อว่า อะไรดี นะครับ เนี่ยมันก็ยกตัวอย่างมาให้นะฮะ BTC มากกว่า 9,000 นะครับ คุณก็ตั้งชื่อให้มันตรงกับที่คุณต้องการสร้าง trigger นะ ต้องการสร้างเงื่อนไข if นะ บางทีถ้าคุณตั้งไม่ตรงแล้วคุณจะงงนะครับ อันเนี้ยหลักการของมันเห็นไหม คุณสร้าง trigger เนี่ย ก็นี่ไง price มากกว่า 9,000 หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของการทำพวก compare true false นะฮะสำหรับคนที่ไม่เคยเขียนโปรแกรมก็จะ งงเต็กกันอีกนะครับ ว่าอีหยังวะนะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ยครับ คือมันจะมีฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไปเช็คว่าแบบไอชื่อเนี้ยนะฮะชื่อ symbol เนี้ย ราคาเท่าไหร่ นี่คือฟังก์ชัน check price ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างคุณกดตรงนี้เนี่ยเครื่องหมายคำถามเนี่ยมันจะขึ้นมา detail เยอะเลยนะครับ ก็เป็นคำสั่งที่เราใช้ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ในอีกวิดีโอนึงแล้วกันนะอันนี้เอาคร่าวๆให้เห็นกันก่อน นะครับ อันนี้คือ basic เลยนะครับ check price มากกว่า 9,000 หรือเปล่า เนี่ย ตอนนี้ price มันมากกว่า 9,000 ไง มันหมื่นกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น true ทีนี้คุณลองเปลี่ยนตรงเนี้ย เป็นน้อยกว่า นะครับ เห็นไหมมันก็ return false มา มันคือ if else ธรรมดาเลย ถ้าคนเขียนโปรแกรมมาบอกอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นะฮะ action ก็คือตัวข้างในก้อน if statement เนี่ยไม่มีอะไรเลยก็เป็นแค่ command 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 นะครับ ถ้า if ตรงคุณจะทำอะไรอ่ะ คุณบอกคุณอยากให้เปิด open position นะ ให้ buy นะฮะ ก็ได้ แต่มันมีอย่างอื่นเนี่ย close position ก็ได้นะครับ place custom order จะเป็นพวก market order อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น pause rule pause rule ก็ได้เหมือนกันนะคือ pause ไอเนี่ยไว้กี่นาทีกี่วันอะไรก็ว่ากันไปนะครับว่ามันมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ unpause ก็ได้นะ ถ้าตรงเงื่อนไขนี้ค่อย unpause อะไรอย่างนี้นะครับ หรืออันที่สำคัญอีกอันก็เป็นการ set variable ก็ได้นะครับ เนื่องจากอีกโปรแกรมเนี่ยนะมันทำงานเป็น loop นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนเขียนโปรแกรมมาเนี่ย คุณจะเข้าใจว่ามันจะต้องมี var ตัวหนึ่งที่เป็นแบบ global variable เว้ย global var เนี่ยอันเนี้ย <laughs> คือแม่ง อี global var เนี่ย เราต้องแบบไปเท่าที่ผมดูในแพ็คเขาเรียกอะไร example ของเขานะ คือคุณต้องไปแบบ ไปสร้าง trigger อีกอันนึงนะครับ ที่แม่งพ่นแต่ค่า true ออกมาเฉยๆนะครับ คือทุกครั้งที่มันวน loop เนี่ย ให้คุณเซตตัวแปรนะฮะ เนี่ย มันก็จะมี variable name set อะไรอ่ะ สมมุติคุณ variable name นะฮะ คุณอยากจะเซตอะไรล่ะ สมมุติคุณก็ ที่ผมใช้อยู่นะ สมมุติก็เป็นว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะฮะ เปอร์เซ็นต์ gain นะ profit เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย นะครับ เนี่ย profit เปอร์เซ็นต์นะ สมมุติผมอยากจะให้แบบ เอ้ย มัน ถ้ามันคำนวณ profit เปอร์เซ็นต์นะฮะ มากกว่า 1%อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราค่อยขายนะครับ อันนี้เราก็ให้ set variable ได้นะครับ สมมติเราให้ true นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆ loop ที่มันวนมานะครับ มันก็จะเช็คว่า Profit percent นะครับอันนี้สมมุติเราจะสร้าง constant นะ นี่คือ constant ถ้าจะทำอย่างนี้ มันจะเป็น const นะครับ คนที่เขียนโปรแกรมมาก่อนก็จะเข้าใจกันดี อ๋อ มันคือ const นะ เมื่อกี้ที่ผมทำนะ เพราะฉะนั้น variable มันจะมี 2 อันนะฮะ มันจะมี var ที่แบบยัดค่าอะไรไปก็ได้นะครับ กับ const นะฮะ constant นะ ไอ้นี้จะเป็นแบบค่าคงที่นะ ที่แบบว่าเหมือนกับให้เห็นทั้งหมดอะนะครับ ถ้ามานะสร้างลักษณะนี้ก็คือจะเป็นสร้าง constant นะครับ constant เนี่ยเราก็หยิบเอาไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีคำสั่งอื่นๆนะ เดี๋ยวผมลอง save and run ไปดูก่อนนะครับ นี่เราก็ตั้งชื่อให้มันสื่อนะครับ อย่าตั้ง A A A B B B อย่างนั้นตีโตตีมือตายเลยนะครับ ใครมันเขียนโปรแกรมแบบรู้ name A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  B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  หานมึงอย่าดิว่าเขียนให้มันเต็มเต็มเขาให้เขียนแล้วก็เขียนไปนะเนี่ยเราก็เซตอย่างอื่นก็ได้นะครับ สมมุติเราอยากจะ set profit percent นะครับ อาจจะเป็น balance check นะฮะ balance check นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น 100 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยเราก็ set balance ไว้นะครับ มันเพิ่งเริ่มมานะครับ อันนี้มันเตือนก่อน เพราะว่าบางทีคนไม่เข้าใจแล้วไปเขียนผิดเขียนถูกนะ แม่งทำงานทันทีถ้าคุณเขียนผิดเนี่ยชิบหายนะครับ พอร์ตคุณพังเลยแม่งไม่มีตัว test ให้ด้วยอ่ะโคตรเหี้ยเลย มีข้อเสียอย่างนี้นะฮะอ่ะนะครับอันนี้คือ constant setup นะครับเนี่ยมันก็จะ set variable ไปนะครับ สมมุติคุณอยากจะเอา variable มาใช้นะcompare อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมติ compare balance นะครับ คุณก็มันจะมีก็ต้องกดดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะมีการเรียกหา variable นะครับ มันจะไปอยู่ตรงข้างล่างนะครับ ข้างล่างเนี่ยอยู่ใน miscellaneous นะครับ get variable นะครับ name เราก็จำชื่อไม่ได้นะ <laughs> กูตั้งชื่ออะไรวะนะครับ นะฮะก็เนี่ยก็ใส่ไป get variable name นะครับ ทีนี้เราก็ลืมไงเราก็ save draft ไว้ก่อนว่าเราลืมเราก็ต้องไปดูข้างนอกก่อนกูเซตอะไรวะอันนี้ต้องจดไว้นะครับ คือโปรแกรมเนี่ยมันค่อนข้างprimitive นะคุณต้องจดไว้อันเนี้ย profit percent ใช่ไหมอ่ะคุณลองเรียกมาดูเดี๋ยว copy มาก็ได้วะ โอเค ชูบนะครับ edit ไหนลองดูซิมันจะ return ค่า1ออกมาหรือเปล่าเห็นไหมมัน return ค่า1ออกมาแล้ว พอจะเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการของมันก็คือนะฮะมันก็ต้องมี rule ที่ทำการ set variable นะครับตัวหนึ่งจะเป็น global var หรือก็ได้ global var ถ้าเป็น constant ก็ต้องให้เป็น true ตลอด แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณอยากให้มันมีเงื่อนไขพิเศษ อย่างเช่นว่า ถ้าไอ้นี้มันไม่เท่ากับอันนี้ คุณก็ค่อยมาเปลี่ยนตัวแปรนี้ คุณก็ค่อยใส่ trigger ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าแม่งมันจะเป็น if เต็มไปหมดเลย if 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 คุณก็ต้องมานั่งเขียนโครงสร้างนะเขียนโครงสร้างตรงนี้ของคุณเองด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณจะงงแน่ๆนะผมยังงงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเขียนลงกระดาษนะไปดีไซน์ออกมาก่อนนะฮะดีไซน์ด้วยตัวเอง อันนี้เรามาเล่าให้ฟังกันก่อนคร่าวๆมันมีลักษณะอย่างนี้ นะครับเนี่ย get variable profit percent ก็ได้มาค่านี้ใช่ไหม สมมติคุณหมอว่าไอ้นี้ เท่ากับ แล้ว น้อยกว่า balance ของ BTC นะฮะ อะไรอย่างนี้มีได้บอก BTC Bull แล้วกัน <laughs> ผมไม่แน่ใจแล้วต้องลองไปเลือกดูนะครับ ไม่มีนะ balance BTC Bull ไม่มีเหรอถ้ามันต้องเลือกอะไรวะ balance BTC เฉยๆได้ไหมอ๋อ มันไม่มี BTC Bull มันมีแต่ Bull ไง โง่จริง นะครับ เห็นไหมมันก็เป็น false นะครับ มันก็จะไปเช็ค balance ของ bull แล้วว่าได้เท่าไหร่แล้ว compare กันออกมาแล้วน้อยกว่าไอ้นี้หรือเปล่านะครับ เนี่ยคุณก็ไปลองจิ้มเล่นมั่วๆซั่วๆดูก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ตอนนี้ก็ ให้มาผมก็เกริ่นให้ฟังก่อนนะครับ มันมีประมาณนี้ เนี่ยแล้วก็พอมันได้เข้าเงื่อนไขนี้ปุ๊บ คุณก็จะ take action เนี่ย take อะไรก็คุณก็ไปคิดต่อเอาเองนะครับ ว่าจะทำอะไรนะ จะ buy จะ sell จะ future จะทำอะไร leverage มันเยอะไปหมด นะครับ ทีนี้มันจะมีเรื่องของไอ้ส่วนที่การคำนวณ limit price ตรงนี้นะผมยังไม่เข้าไปถึงแล้วกันนะฮะสำหรับวิดีโออันนี้เราแค่มาพูดกันคร่าวๆก่อนนะฮะให้เห็นหลักการก่อนว่า อ๋อเออ rule เนี่ยมันวิ่งอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอ่านใน document นะครับ เราก็จะเห็นมันจะบอกว่า ทุก rule เนี่ย แม่งจะ run execute พร้อมกันหมดเลย นะครับ คือไม่ว่าคุณจะสร้าง trigger ไว้แบบเรียงหน้ากระดานเป็นกี่อันนะครับเนี่ยในเนี้ยเรียงกันไปนะครับ มันจะ execute พร้อมกันหมดเลย ถ้าคุณไม่อยากให้ execute พร้อมกัน นะฮะ คุณก็อาจจะต้อง ใส่ action นะครับ แล้วก็เป็นเลือกก็แบบ pause rule นะฮะพอเข้าเงื่อนไขนี้ปุ๊บก็ pause rule ไปกี่นาทีนะอะไรอย่างนี้มันไป current rule หรือเปล่า หรือจะ specific Rule อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย rule มันคือ if อะจำไว้แค่เนี้ย หรือจะแบบหยุดทุกอันเลยนะฮะ5นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่นะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์สำหรับคนที่ อยากจะลอง backtest อยากจะลอง test ดูก่อนนะ บางทีแบบเรา run แล้วแบบแม่งปึ้มปึ้มปึ้มแล้วมันผิดนี่ผิดขึ้นมานี่แม่ง execute ทุก 15 นาทีนะ สมมติคุณเขียนผิดไปนิดเดียวพอร์ตคุณพังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็สำคัญ นะฮะ ใส่ไว้หน่อยหนึ่งนะคุณจะพัฒนานะ เอออย่างน้อยแบบเฮ้ยโอเค ถูกเปล่าวะ <laughs> มันผิดก็แบบเออยังแก้ทันนะ เพราะว่าถ้ามันผิดเนี่ยนะฮะคุณจะต้องมานั่งแบบ disable rule นะครับ เพื่อให้มันหยุดนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยแม่งจะทำงานไปเรื่อยๆทุกๆ 15 วินาทีนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็คุณก็คลิกแล้วคุณก็จะ edit copy ได้นะ ถ้าคุณสมมติคุณขี้เกียจ เขียนเยอะ คุณทำ rule ไว้คล้ายๆกัน คุณก็ copy ได้นะครับ มันก็จะแบบ create ขึ้นมาใหม่ ใช้ค่าเดิมนะฮะเราก็ค่อยมาเปลี่ยนตัว rule name ตรงนี้นะครับ พอเห็นภาพเนาะนะฮะอันนี้เป็นภาพเบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้น rule ตรงนี้จะถูก run ทั้งหมดนะฮะ log ก็คือจะบอกว่านะฮะ มีแบบว่าเฮ้ยทำอะไรไปบ้างเห็นไหมถ้ามัน set variable มันก็จะเซตมาบอกให้เราดูนะครับ เออมันมี variable บอกด้วยนะครับ ว่าตัวแปรเรามีอะไรบ้างนะตรงนี้เราก็ดูจำไว้ได้นะครับ เอาไว้เป็นการ back test ไปในตัวได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Quant Zone หนึ่งก้อนนะครับหนึ่งอันก็คือจะเป็นหนึ่ง rule set ทีนี้ถ้าคุณอยากที่จะกระจายนะฮะ คุณสร้าง sub account ใหม่ได้นะครับ เพราะว่า FTX เขาอนุญาตให้มี sub account ได้นะครับ ผมแนะนำ ไอ้ main account เนี่ยคุณเก็บเอาไว้ทำอะไรของคุณอะแต่คุณไปลองเล่นที่ sub account ดูก่อนดีกว่านะ จะปลอดภัยกว่านะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว main account บางทีเงินเราเข้าเงินเราออกแล้วแบบ rule มัน execute เลยอย่างเงี้ยจะซวยเอานะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปสร้าง sub account ใหม่ซะ แล้วก็ ค่อยไป execute rule อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ โอเคกี่นาทีละประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะพอเห็นภาพกันนะครับ อันนี้คงได้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้ผมต้องรีบไปธุระแล้วยังไงก็ ลองดูนะฮะ ลองไปจิ้มจิ้มเล่นดูได้นะครับ ก็ create rule นะครับ แล้วก็ไปเนี่ยไปจิ้มจิ้มนะครับ จิ้มจิ้ม rule เนี่ยตรงเนี้ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ข้อเสียของ FTX คือมันไม่มีเหรียญให้เรา test ไง ถ้าเราทำเนี่ย เรา ก็ต้องแบบว่าเสียตังค์จริงอ่ะ แต่ว่าเราก็สามารถ เทรดด้วยเงินที่ต่ำสุดถึงระดับ 0.1 USD ได้นะครับ มันมีข้อดีตรงนั้น นะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะลองก็ลองด้วยเงินเล็กๆดูก่อนนะครับ อย่าไป ทำแบบว่าเงินก้อนใหญ่ๆ เดี๋ยวพลาดอะไรขึ้นมาจะซวยนะครับ ผมก็แนะนำสำหรับคนที่เขียนโปรแกรมเป็นเนาะคนที่เขียนโปรแกรมไม่เป็นก็บางทีมันนึก logic ไม่ออกอะ่ะ จริงมันนึก logic ไม่ออก เพราะว่า กว่าคุณที่จะเขียนโปรแกรมขึ้นมาได้ คุณต้องมีประสบการณ์แบบอ๋อมันต้อง if else อะไรอย่างเงี้ยนะคุณต้องนั่งเขียนลงกระดาษอะถ้าคุณแบบว่า basic programming ยังไม่ได้เลย ผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ ยังไม่แนะนำ อันนี้ผมแนะนำสำหรับคนมีพื้นเขียนโปรแกรมมาบ้างนะฮะ ถ้ายังไม่มีพื้นเขียนโปรแกรมเลย ก็ต้องไปเรียนเขียนโปรแกรมก่อน <laughs> มันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ ก็โอเค ก็แนะนำกันไว้เท่านี้นะฮะ ก็ลองเล่นกันดูนะครับสำหรับสายโปรแกรมเมอร์น่าจะชอบเลยแหละ ไม่ต้องมานั่งเขียนบอทเองให้เมื่อยตุ้มนะครับ เขียน rule นิดๆหน่อยๆ แล้วก็มันก็ทำงานได้แล้วนะฮะ เดี๋ยว เทปหน้าเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดนะครับ ไล่พวกคำสั่งแล้วก็อาจจะมีโค้ดตัวอย่างที่มัน ทำงานบางอย่างแบบ basic function อย่างเช่น ขายถ้าเข้าเงื่อนไขอันนี้อะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่าให้ฟังดูนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ